สวัสดีครับ <coughs> ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ <coughs> ครับ สวัสดีครับวันนี้ชมพระสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ หรือว่าพิมพ์พระประธานครับ ท่านชม นี่ตามร่องเนี่ย นี่ตามช่อง เราจะเห็นพวกแคลไซต์เนี่ย ขึ้นมาคลุมนี่เนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ย แคลไซต์จะงอกขึ้นมาคลุมเนี่ยเนี่ยฮะตามรอยต่างๆ เดี๋ยวขึ้นมาปิดนะฮะท่านชม พิมพ์ใหญ่ฮะพิมพ์พระประธานนี่ด้านข้าง ด้านหลังนี่ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ย แคลไซต์ขึ้นมาคลุม เนี่ยฮะเป็นพระเนื้อแห้งเนื้อแกร่งครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับแล้วพิมพ์พระท่านชมเนี่ย เนี่ย เนื้อหาท่านครับ เนี่ยครับ เนี่ย วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับหรือว่าพิมพ์พระประธานท่านดูฮะ มวลสารต่างๆคราบแคลไซต์ที่ขึ้นมางอกงอกขึ้นมาคลุมผิวนะ <coughs> จะเห็นเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวขุ่นขาวข้น เนี่ยฮะ หินเทาอันนี้จะมีเม็ดทองฝังเนี่ยฮะ เศษทองฝังอยู่ที่ที่ฐานท่านนะ ท่านชมครับ ยังไงไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ท่านชมครับเนี่ย ดูเนื้อหาท่านครับนี่เดินเดินข้างท่าน เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยครับด้านข้างท่าน ดูด้านหลังฮะ เนี่ยครับ รอยเหี่ยวรอยย่นฮะ เนี่ยรอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ย การปริของขอบเนี่ยท่านชมฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับเนื้อหาท่านครับ นี่ดูด้านหน้าอีกรอบเนี่ยครับดูเนื้อหาท่านครับ ครับสวัสดีครับ